สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะมารีวิวร้านขายขนมของแม่หน่อยที่โรงเรียนประถมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะ พามาชมว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นชาบูเสียบไม้นะคะ เพื่อนๆแม่หน่อยขายไม้ละ5 บาทนะคะ นี้จะเป็นปลาหมึกนะคะที่ลวกเสร็จแล้วค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อไก่นะคะ คัพเค้กค่ะแม่หน่อยขายให้นักเรียนราคาแค่10 บาทนะคะ ถ้าขายที่ตลาดนัดแม่หน่อยขาย15 บาทค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบราวนี่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ชิ้นละ5 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ทำวันแรกนะคะเป็นไส้กรอกป๊อปนะคะเพื่อนๆ ชิ้นละ5 บาทเหมือนกัน ก็จะใส่มายองเนสแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ ส่วนอันนี้เป็นวุ้นปีโป้นะคะ ที่แม่หน่อยเคยทำคลิปไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เพิ่งเอามาวันแรกเหมือนกันค่ะ ส่วนในกล่องนี้ ก็จะเป็นขนมช็อกสติ๊กนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นขนมหมีช็อกโก และก็ เป็น ปลาเส้นนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หน่อยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่จะมารีวิวสินค้าที่ขายในโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นำไปขายนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ